สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้ายังอยู่ในป่าค่ะ ป่านี่ต้นไม้ต้นนี้มีเห็ดนางฟ้านางลมขึ้นเต็ม ขึ้นไปอย่างสูงเลย แต่ป้าซูมเอาบ่ได้ ป้าให้เบิ่งเฉพาะข้างล่างนี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้โห เสียงกวางหลายหลายพี่น้อง บ่อยากเว้าเลย พุ้นล่ะ มาเบิ่งความงามของเห็ดกำลังออกพี่น้อง พอแกง พอผัด พอต้มเลยจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นสาวนะ แต่ป้าสิบ่เก็บจ้ะ ป้ามาย่างชมป่าซื่อมื้อนี้ ป้ามาเบิ่งความงาม ความธรรมชาติของเขา เห็ดต่างๆ ก็เริ่มออก เห็ดหน้าหนาวนะคะนะ กำลังออก เสียงกวางหลายหลายพี่น้อง เสียงกวางสนั่นป่าเลย ป้าสิบ่ปาก ป้าย้านเขาย้านน่ะแหม ป้าย้านเขาตกใจแหมพี่น้อง แต่ป้าสะออนเห็ดต้นนี้จ้ะ เพราะว่ามันขึ้นไปสูงสุดแล้วพี่น้อง มันลามขึ้นไป ลามขึ้นไปทางพู้น พู้น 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 แต่ว่ามันก็สะท้อนแสงแล้วจ้ะเนาะ นี่ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่น เป็นกอ กอ กอเนี่ยหลายค่ะ หลาย สะออนแต่เสียงกวางพี่น้อง เสียงกวาง พามาชมธรรมชาติเฉยๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ พามาชมธรรมชาติเฉยๆ สิบ่เจ็บหยัง เสียงกวางไหม เสียงกวาง โอ้ย ต้นไม้ที่ยืนตายทั้งหลายนี่นะ เตรียมที่สิออกเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง พร้อมที่สิออกเห็ด เห็ดต่างๆ อะจ้ะ เห็ดหน้าหนาวอะนะ เห็ดหน้าหนาวเนี่ยเขาสิขึ้น ความอุดมสมบูรณ์นะ ป๊าด เสียงกวางแม่ ป้าสิบ่ปากกับพี่น้อง เสียงกวางหลาย เพิ่นสิตกใจตื่นเนาะ นี่ หม่องนี้มีเห็ดหยังบ่ อาจจะเป็นลักษณะเห็ดยาเด้อจ้ะ คือว่ามื้อนี้ป้าบ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ย่าง ป๊าด เสียงกวาง โอ้ เห็ดยานะ พวกต้นอันเนี้ยนะ พวกต้นไม้ตายแล้วก็มีเห็ดยาจ้ะเนี่ย เห็นว่าดำๆ เนี่ย โอ้ เสียงกวางพี่น้อง เสียงกวางเต็มป่าเลยจ้ะ หมู่เจ้าบ่ได้ยินดอกแต่ว่า โอ้ย พี่น้องมาเนี่ย เห็ดอะไรนะบ่ฮู้เด้อจ้ะ นี่ อาจจะเป็นเห็ดพิษนะคะเด้อ นี่ นี่คือเห็ดธรรมชาติของเห็ดหน้าหนาวไหมพี่น้องนะ เห็นปะ เห็ดหน้าหนาว สวยมากจ้ะ สวยงามมาก เสียงกวาง เสียงกวาง อุ้ย โอ้ย พี่น้อง เห็ดเหลืองเออเฮออยู่งามหาย โอ้ จักเสียงกวางเสียงนกฮะนี่ หลาย ว้าว อันต้นไม้นี่เขาหักลงหว่างปีที่แล้วพี่น้อง พายุเอาลง พายุเอาลงนะจ๊ะ จะไปทางไหนก่อนเนาะ นี่ อุ้ย ลื่น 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 โอ้ย มีอะไรแถวนี้ไหมอะ มีอะไรให้เห็นบ่ บ่มีจ้ะ บ่มี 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 บ่ไป ถอย ถอยออกไปทางข้างหลัง งามงามนี่ แค่พามาชมป่าเด้อจ้า บ่มีเห็ดบ่เป็นหยังนะคะ บ่ได้เจตนาสิเก็บเห็ดนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเดือน 11 เดือนโนเวมเบอร์แล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งความหนาวเย็นของป่า ความการหนาวเย็นนี่สิมีหยังเกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะ ใบอันนี้ค่ะ เขาเอิ้นใบมะขามฝรั่ง สิมีรสชาติคือมะขามส้มน้อยเด้อจ้ะ ใบขามส้มอ่อน มะขามส้มอ่อนนี่รสชาติเดียวกัน แล้วกินได้ด้วยนะจ๊ะ กินได้ค่ะ ป้าบ่อยากเว้าเลย ย่างในป่านี่ย่างเงียบๆ เพราะว่าสัตว์ป่าเขาสิตกใจ บ่อยากให้เขาย้านนะแม่จ้ะพี่น้อง บ่อยากให้เขาย้านนะ ไม่ต้องการให้เขากลัวเรา เพราะว่าเราเข้ามาในบ้านเขานะแม่พี่น้อง นะ เราเข้ามาในบ้านเขาเจ้า ป่างามมอสเนี่ยจ้ะ เนี่ย มอสนี่งามหายพี่น้อง คือผมเลยจ้ะพี่น้อง ในธรรมชาติค่ะ สวยงามหลายจ้ะ สวยหลายงามหลาย อยากขึ้นไปทางพุ้น แต่สิไปทางนี้ก่อน ป่านี่กว้างใหญ่ ก็จักสิไปทางไหนก่อนน่ะนะจ๊ะ นี่ นี่คือต้นเห็ด <laughs> ต้นเห็ดนางรม นางฟ้า นี่ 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 สวยงาม อร่ามตากำลังอ่อนๆ นี่จ้ะ อ๋อฮะ แกงก็ได้ ผัดก็ได้เลยละจ้ะ นี่เห็นปะ นี่ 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 อ๋อ ป้าสงสัยว่าทำไมป่านี่บ่เคยมีเห็ดเผิ้งหวาน หรือว่าป้าบ่ได้เข้ามา นั่นแหละ ความสงสัยที่แปลกมาก บ่เคยเข้ามาสำรวจนะคะ เข้ามาเบิ่งเฉพาะไอ้ใบไม้สิจ้ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งใบไม้ใบไหลนะคะ เดี๋ยวไปข้างหน้า จะมีอะไรไหม ข้างหน้าจะมีอะไรไหม มีความสวยความงามของใบไม้หล่นนี่แหละพี่น้อง วันนี้ทั้งต้นนะพี่น้องเบิ่ง หมดแล้วจ้า เบิดแล้ว เบิดแล้วจ้า ถ้าสิเหลือก็เหลือต้นคริสต์มาส หรือว่าเขาเอิ้นว่าต้นอะไร ต้นสนนะคะ ต้นสนในอยู่เดนมาร์กเขาเจ้าเอิ้น juletræ นะคะ Juletræ ก็แปลว่าต้นคริสต์มาสเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสว่าซั่นว่ะ เพราะว่ามันอยู่ทั้งปีเห็นไหมพี่น้อง นะคะ มาเบิ่งขอนข้างหน้า หรือว่าต้นข้างหน้าที่นอนขวางทางไปนี่ เขาจะมีอะไรไหม นะ ตาย นอนตายแล้ว นอนตายแล้ว อยากจะรู้ว่า เจ้ามีเห็ดไหม มีอะไรไหม นะ หลังจากที่หล่นล้มลงมา หักลงมาหลายปีนะคะพี่น้อง นะ มีแต่เห็ดลักษณะนี้จ้ะ มีแต่เห็ดลักษณะนี้ เห็ดลักษณะนี้ ซึ่งเกิดมาย่อยสลาย ขอนไม้ซื่อๆ จ้ะ บ่ได้มีการกินได้หรืออะไรทั้งสิ้น บางคนก็บอกว่าเป็นยานั่นแหละจ้ะ เฮาบ่รู้จักใช้ดอก บ่รู้จักใช้เป็นยาดอกพี่น้อง นี่ป้าย่างมาทางนี้ว่าหั่น รถอยู่ทางนั่นแหละ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน ป้า เสียงกวาง เสียงนก ได้พี่น้อง เสียงนก ว้าว ธรรมชาติสุดยอดนะ นี่คือขอนนี่ บ่มีสิ่งที่ ไม่มีเห็ดที่เรารู้จักนะจ๊ะ เฮ้ย ป้าบ่อยากเว้าแล้ว ป้าอยากฟังเสียงนก โอ้ย สวยงามมาก สวยมาก โอเค โชคดีมากค่ะ มื้อนี้มีแดด ปกติแล้วบ่มีแดด เมื่อวานฝนตก ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็บ่มีแสงแดดเลยพี่น้อง หนาวเย็นขนาดเลยค่ะเมื่อคืนนี่ มื้อนี้มีแดด ป้าก็เลยออกจากบ้านจักหน่อยหนึ่ง กะว่าออกจากบ้านจักชั่วโมงหนึ่งคือสิโอเคอยู่ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ต้นนี้ก็สิมีพวกเกือกม้า เพราะเป็นต้นไม้ยืนตายอะจ้ะ เห็ดกระถินพิมานนะ ถ้าคนรู้จักพวกสมุนไพรเนี่ย ก็เอาไปทำประโยชน์ได้จ้ะ แต่จั่งเฮานี่บ่ จั่งป้าบ่รู้จักดอก นี่พี่น้อง นี่ ป่ายังมีสีสันสวยงามอยู่จ้ะ มาเบิ่งขอนนี่ว่ามีหยังบ่ ทุกปีนางสิมีเห็ดนางลม เห็ดนางฟ้านะจ๊ะ แล้วก็เห็ดนางลมเนี่ยกวางกินนะคะ เห็ดนางฟ้ากวางไม่กินนะคะ ไม่มา เห็ดรู้จักยังบ่ทันมาเลยจ้ะ เห็ดที่ป้ารู้จักยังบ่ทันมา ดูซะ โอ้ ดีใจจังเลยพี่น้อง ได้แสงแดด โอ้ย ดีใจ ดีใจหลายจ้า โอ้ ขอบคุณมากๆ เลยที่มีแสงแดดให้ สดชื่นมาก สดชื่นมากๆ <sighs> ไอ้พี่น้อง <laughs> โอ้ เห็ดนางลมมาแล้ว แต่เห็นบ่น้อ นั่นๆๆๆ นี่คือเห็ดนางฟ้าเด้อจ้ะ บ่แม่นเห็ดนางลมเด้อ เห็ดนางฟ้าสองดอก เฮ้ย บักใหญ่บักอ้วนเลยพี่น้อง ตะปุตะปิเลย เดี๋ยวซูมกันนะ นี่ น่าพี่น้อง เห็ดนางฟ้านะจ๊ะ นี่ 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 อันนี้ขายในห้างเลยจ้ะ แพงมาก โอ้ย มาแวว มาแวว ไหนมีอีกบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย อยู่เทิงหัวพุ้นขึ้นเต็มเลย ปาด ปาด เจ้าแม่ อู้ เห็นซูมได้บ่นี่ โอ้ย พุ้น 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 ว้าว เห็ดนางฟ้าพี่น้อง อยู่เทิงฟ้าอีหลีจ้ะ โอ้ยเนาะ <laughs> อยู่สูงสุดอะพี่น้อง โอ้ my god บ่เป็นหยังดอก เฮาเอาบ่ถึงดอก ถึงเอาก็เอาไม่ถึง แล้วก็จะไม่เอาพุ้นเด้ <laughs> ที่แท้เอาบ่ถึง อันมีเห็ดสองประเภทเด้อจ้ะ สองประเภท นางฟ้ากับนางลม นางฟ้ากับนางลมสิมีความแตกต่างกันเลยนะคะพี่น้อง ข่อยบ่ โอ้ย ข่อยลืม ข่อยลืมเอาลง ข่อยลืมเอาลงนะ นางฟ้ากับนางลมสิมีความแตกต่างกันนะจ๊ะ แต่ว่าป้าบ่สามารถสิเอามาโชว์ได้ เพราะป้าเอาบ่ถึง สิได้โชว์ให้เบิ่งความแตกต่างอะแหมจ้ะ มาเบิ่งขอนนี่ อาจจะมีอะไรที่ป้าฮู้จักก็ได้ นะ ตะกี้มันที่เคยขึ้นเห็ดอันหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูเต็มต้นป่าขอนเลยค่ะ แต่ว่า เอ้ย ไม่มี ไม่มี อ่ะ เห็นอีหยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันแม่น มัน นี่แหมพี่น้อง มันเป็นเห็ดหูหนูไหมเนี่ย เออ แม่น อันนี้เห็ดหูหนู อุ้ย เฮ้ย เนี่ย แต่ว่ามันเฒ่าแล้วพี่น้องจ๋า นี่ หมู่นี่อ่อนๆ นี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่อ่อนๆ นี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย เห็ดหูหนูเด้อจ้ะนี่พี่น้อง แต่ว่าเขาเป็นน้อยๆ อยู่จ้ะ หยิบยังบ่ทันถืกอะแหมพี่น้องแหม โอ้ my กล้องข่อยคือบ่ค่อยโอเคว่ะ โอ้ย เบิ่งทางพุ้นฟูเต็มต้นเลยจ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ย หลายอยู่ตัวนี้ ไหน ออกไปเบิ่งทางนั้น ทางนี้มีกระถินพิมานจ้ะ กระถินพิมาน หรือว่าเห็ดยา เห็ดชา อ๋อ นี่ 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 เบิ่งพุ้นล่ะ ความงามของเพิ่นน่ะ ดอกบักใหญ่บักแตว โอ้ พี่น้องเอ้ย เนี่ย งามหายงามขาดนะ ว้า นี่ดอกบักใหญ่ ยังอ่อนๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นแก่เด้เนี่ย อุ้ย เสียงนกพี่น้อง เสียงนก อ่อนๆ นี่พี่น้อง แต่ละดอกบ่แม่นแก่เด้ ใหญ่อยู่แต่ว่าบ่แก่เด้อจ้ะ นี่ ป้าออกไปทางฝั่งนั้น สิไปเบิ่งเห็ดอีกตัวหนึ่ง โอ้ย มาย่างป่านำกันพี่น้อง มาย่างป่า มาชมธรรมชาติเด้อจ้ะเด้อ บ่มักก็บ่เบิ่งนะพี่น้อง ผ่านๆ ไปจ้า ทางนี้ก็มีเห็ดยากระถินพิมานคือกันจ้ะ กระถินพิมาน พูดนะ พูดเลยเนี่ย เห็นไหม อากาศดี อากาศดี เครื่องบินก็ออกบิน เฮลิคอปเตอร์ก็ออกร่อนคือกัน เอ้ย ธรรมชาตินะ ออกมาแล้ว ธรรมชาติออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอะไร เนี่ย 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 ข้างใน มันนั่นน่ะวะ เนี่ย พี่น้อง เห็ดหูหนูจ้ะ โอ้ พุ้น พุ้น พี่น้อง อุ้ย มื่น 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 ลื่น ลื่น ไม่อยากเข้าไปเลยอ่ะ เนี่ย เอ๊ะ มันกินได้บ่เนาะเนี่ย หูหนู โอ้ เสียงนกหลาย พี่น้อง มึงเนี่ย เห็ดหูหนูแหม แหม มันกินได้บ่ฮะพี่น้อง แหม โอ้ พี่น้อง นี่ นี่ มันกินได้บ่เนาะนี่ เดี๋ยวไปถามไผเนาะนี่ นี่ เนาะ งามนี่พี่น้อง อุ้ย ยาวอีกแล้วคลิปจ้ะ